สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสุดท้ายนะฮะของการรีวิวหนัง Marvel เพื่อต้อนรับ Captain America Civil War นั่นเองนะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนังรวมญาติครั้งแรกเลยนะฮะก็คือ The Avengers ภาคแรกนั่นเอง ถ้าเกิดใครไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าจะเต็มไปด้วย spoil เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยดูนะครับไปดูหนังเรื่องนี้ก่อนเลย แนะนำให้ไปดูนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้ทีหลังสำหรับท้ายวิดีโอนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ มีการลุ้นชิงรางวัลจาก Character Studio กันเช่นเคยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจบแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมสำหรับความรู้สึกในภาพรวมของหนังเรื่อง The Avengers นะครับ ผมมองว่ามันเป็นหนึ่งใน masterpiece เลยนะในเชิงของหนัง superhero คือการแสดงการใช้ ซี จี ไอ บทฉากแอคชั่นทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะครับ คือผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมโคตรอินเลยและแบบตื่นเต้นมากเลยนะ คือคืนก่อนหน้าที่ได้ดูเนี่ยนอนไม่หลับด้วยซ้ำนะครับ คือเป็นหนักขนาดนั้นเลย คือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมี Impact มากๆก็เพราะว่าเราไม่เคยเห็นตัวละครเหล่านี้มาอยู่ด้วยกันมาก่อนไง แล้วคือพอมันทำออกมาแล้วเนี่ยมันทำออกมาสนุกทำออกมาแล้ว work เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นหนังที่แบบว่าเจ๋งมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงคิดเหมือนกับผมว่า The Avengers เนี่ยน่าจะอยู่อันดับต้นๆนะเริ่มต้นหนังเรื่องนี้มานะครับก็เป็นในส่วนของการ monologue อธิบายในส่วนของ Tesseract นะครับคือเราก็ได้รู้ว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังบางอย่างในหนังเรื่องนี้นะฮะที่เหมือนกับว่ากำลังพยายามจะมาบุกโลกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมดูผมก็ค่อนข้างงงนะว่าเฮ้ยตกลงในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกนอกอวกาศแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยคือต้องเข้าใจนะครับว่าผมเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับ Marvel น้อยมากๆเลยตอนนั้น หลังจากนั้นนะครับหนังก็พาเราไปเจอกับ Opening Scene นะฮะที่ฐานของ SHIELD นั่นเอง ซึ่งในฉากนี้เนี่ยโลกิเหมือนกับว่าได้รับการวาร์ปมาจากมิติอื่นนะครับเพื่อจะมาแย่ง Tesseract ไปจาก SHIELD นั่นเอง ซึ่งในฉากนี้นะฮะโลกิเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ใช้โลกิ scepter เนี่ยในการควบคุมจิตใจตัวละคร สอง ตัวนะครับที่สำคัญก็คือด็อกเตอร์เซลวิกกับ Agent บาร์ตันหรือว่าฮอคอายนั่นเอง ซึ่งผมก็แอบสงสารเจอรี่เรนเนอร์เหมือนกันนะว่าแบบเออโผล่มาเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยก็โดนควบคุมจิตใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะที่ใน Age of Ultron เนี่ยตอนที่แวนด้ากำลังเหมือนกับว่าไปยุ่งกับหัวคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจเรมี่เรนเนอร์เนี่ยถึงกับ request เลยนะครับว่าไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าภาคแรกเนี่ยโดนมาเยอะแล้ว ภาค สอง เลยไม่อยากจะโดนควบคุมจิตใจแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในฉากนี้นะฮะก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกสงสัยนะก็คือนิกฟิวรี่เนี่ยจะเห็นได้ว่าใส่เสื้อกันกระสุนนะครับ ก็ทำให้เกิดคำถามนิดนึงนะครับว่าทำไม The Winter Soldier เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ใส่เสื้อกันกระสุนแล้วล่ะทำไมโดนยิงแล้วแบบทะลุเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าตลกดีในฉากนี้ก็คือตอนที่โลกิเนี่ยนั่งอยู่ท้ายกระบะนะฮะ คือมันดูแบบมันดูยังไงไม่รู้อะนึกออกไหมเป็นถึงพระเจ้าเป็นถึงแบบแอสการ์เดียนมีพลังมากมายแล้วแบบมานั่งท้ายกระบะตอกแดกตอกแดกอะไรเงี้ย <laughs> พอหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนิกฟิวรี่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรียกรวมพลนะฮะพวก The Avengers นั่นเอง ซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราก็เริ่มด้วยการที่นาตาชาหรือว่า Black Widow เนี่ยกำลังเหมือนกับว่าถูกจับแล้วก็กำลังเนียนเพื่อไปสอบถามข้อมูลอะไรจากมาเฟียรัสเซียอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอฉากนี้เนี่ยมันตลกมากๆเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่านาตาชาเนี่ยเล่นได้เนียนมากๆจนพวกนั้นเนี่ยคิดว่าแบบเป็นผู้หญิงดอกดอยสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วพอถึงเวลาก็แบบโชว์โหตูมตามตูมตามอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นไงว่านาตาชาเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าคือมันดูเจ๋งอ่ะ คือโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าในบรรดาตัวละครมนุษย์เนี่ย Black Widow น่าจะเท่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าดูมี background อะไรที่น่าสนใจแล้วก็ความสามารถเนี่ยไม่ใช่ย่อยๆเลย ฉากต่อไปนะครับก็เป็นฉากที่เชื่อมต่อมาจาก end credit ของ Captain America The First Avenger นั่นเองนะฮะ ก็คือตอนที่ Nick Fury เนี่ยเดินไปคุยกับกัปตันอเมริกาแล้วก็บอกว่า Tesseract เนี่ยโดนขโมยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกัปตันก็เหมือนกับบ่นนิดหน่อยเนาะ แต่คือว่ากัปตันเนี่ยเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับไอ้ The Cube นี้โดยตรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเข้าทีมไปแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาเนี่ยฟิลโคลสันนะครับหรือว่า agent ที่เราเห็นหน้ากันตั้งแต่ Iron Man เลยนะ ก็จัดการเดินทางไปหาโทนี่สตาร์นะครับเพื่อจะเรียกมาเข้าทีมนั่นเอง ซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีมุกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ซึ่งโดยความรู้สึกของผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าหนังเรื่อง The Avengers เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆในส่วนของมุกตลกนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยมันไม่ดูฝืนนะครับ และอย่างที่สองเนี่ยมันเป็นการเล่นมุกจากตัวละครเองอะ่ะ คือมันไม่ใช่แบบสักแต่ใส่มุกมามั่วๆไง คือมันเป็นมุกในลักษณะที่เรียกว่าตัวละครนั้นๆ น่าจะเล่นอะไรเงี้ยครับ ฉากต่อมานะครับก็คือตอนที่สตีฟโรเจอร์สแล้วก็บรูซแบนเนอร์เนี่ยได้รับการพามาที่ Helicarrier ของ SHIELD นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็มีอย่างหนึ่งนะที่ตลกก็คือโคลสันเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นปลื้มกัปตันนะฮะ คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบหน้าตานี่แบบปิ๊งปังปิ๊งปังมากเลย แล้วก็มีการแบบบ่นว่าเออแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะที่จะได้ทำงานด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตอนฉากนั้นนะครับเราก็ได้เห็นว่า Helicarrier เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเรือกระจอกง่อยนะฮะแต่ว่ามันบินได้ด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยผมแบบอึ้งมากเลยนะแล้วก็แบบอ้าปากค้างเลยคืออารมณ์เดียวกับกัปตันฉากนั้นเลยนะฮะแล้วก็มันตลกอยู่อย่างก็ตรงที่ตอนแรกเนี่ยนิกฟิวรี่กับกัปตันเขาพนันกันไว้ไงว่าเออโอ้ยในโลกนี้มันไม่มีอะไรแปลกพอที่ทำให้ผมแปลกใจได้แล้วแหละอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเห็น Helicarrier นะครับกัปตันก็เหมือนกับว่าอึ้งไปเลยใช่ไหมแล้วก็เลยเอาตังค์ที่พนันกันไว้ที่พูดกันเล่นๆน่ะเอาไปจ่ายจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นมุกที่แบบว่ามันเข้ากับตัวละครนะเห็นไหมซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับทาง SHIELD เนี่ยก็เหมือนกับว่าพยายามตามหาโลกิใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ผมเห็นเพิ่งสังเกตนะและแบบตกใจมากเลยก็คือ ตอนที่มันมีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งใช่ไหมหันมาบอกว่าเออเจอตัวโลกิแล้วนะอะไรเงี้ยตัวละครตัวนั้นคือ Jasper Sitwell นะครับที่เราเห็นใน Captain America The Winter Soldier ซึ่งผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเมื่อวานผมดูแล้วแบบผม เฮ้ยหน้าคุ้นๆใช่เลย คือแบบดูมา สามสี่ รอบไม่เคยจับได้เลยนะ ต่อมานะครับเราก็ได้รู้ว่าโลกิแล้วก็ฮอกอายเนี่ยกำลังไปที่ประเทศเยอรมันเพื่อไปเอาธาตุอิริเดียมนะครับ ซึ่งในสิ่งนี้เนี่ยมันมีความสำคัญก็เพราะว่ามันจำเป็นในการสร้างประตูมิตินะฮะ ซึ่งในซีนนี้ทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นการพัฒนาตัวละครของโลกิให้เราได้เข้าใจเขามากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าพอเราดูฉากนี้แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้โลกิเนี่ยมันเป็นเด็กมีปัญหาเนาะ คือเหมือนกับว่ามันอยากเป็นแบบเป็นกษัตริย์อะไรเงี้ยอยากปกครองคนอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าทีนี้มันก็ไม่เคยได้โอกาสนั้นไงก็เลยเหมือนกับมาทำไอ้เหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะสำหรับตัวร้ายก็เพราะว่าเราจะต้องเข้าใจไงว่าทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนั้น แต่คือไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเห็นด้วย ตรงส่วนนี้นะครับในที่สุดเนี่ย Iron man ก็เลยเหมือนกับว่าได้มาสมทบกับตัวละครอื่นสักทีนะฮะ ซึ่งในฉากแอคชั่นเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าชุดกัปตันอเมริกามันตลกมากเลยนะ โดยเฉพาะภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าชุดไม่โอเคที่สุดละ หลังจากการต่อสู้ที่เยอรมันเสร็จสิ้นนะครับ พวก The Avengers เนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าจับโลกิไปใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยระหว่างทางนะครับซอเนี่ยก็โผล่มานะฮะเพื่อจะมาจัดการมาแย่งชิงตัวไป ซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็ได้เห็นการคุยกันของตัวละคร สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการทำให้เราเข้าใจโลกิมากขึ้นไปอีกนะว่าเออ เออมันมันน่าสงสารนะ คือมันเป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่า คือมันเป็นตัวร้ายก็จริงนะ แต่เราไม่รู้สึกว่าอยากจะให้มันแพ้หรืออะไรเงี้ย คือมันเหมือนเป็นเด็กที่ต้องการการดูแลอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ตลกนะครับ ก็คือตอนที่ซอกำลังจะบ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว Iron man เนี่ยพุ่งมาชนพอดีเลย แล้วโลกิก็แบบ I'm listening ซึ่งก็เป็นอะไรที่เกรียนดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นฉากการต่อสู้ระหว่าง Iron Man กับซอนะครับ แล้วก็แคปนิดนึงเนาะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นไงว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเขาเป็นทีมเดียวกันก็จริง แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ต้องตีกันนะเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็แบบ มันก็ไม่ได้มีใครที่แบบเชื่อฟังใครอยู่แล้วไง พอทุกคนกลับมาที่เรือ Helicarrier แล้วครับโลกิเนี่ยก็เหมือนกับว่าโดนขังไว้ในกรงใช่ไหม แล้วส่วนคนอื่นเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้มาคุยมาเจอกันครั้งแรกนะฮะ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าคือมันก็ตีกันจริงๆนะ คือแบบถึงเวลาเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่เข้ากันเลยนะ แล้วทีนี้นะครับโทนี่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจัดการฝังไวรัสเข้ากับระบบของชิลนะฮะ เพื่อจะเหมือนกับว่าค้นหาว่าที่จริงแล้วเนี่ยชิลกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมาเรียกพวกเขามารวมตัวกันทำไมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นการคุยเถียงกันครั้งแรกเลยนะ ระหว่างกัปตันอเมริกากับโทนี่สตาร์กนั่นเอง ซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่ามันเหมือนกำลังพยายามจะบิ้วเหมือนกันนะ เหมือนกับไอเหตุการณ์ใน Civil War เนี่ยเขาอาจจะคิดมานานแล้วก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ และทีนี้เนี่ยกัปตันเหมือนกับว่าโดนเหน็บเยอะจัดนะครับ ก็เลยจัดการไปบุกคลังอาวุธอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ไปเจอนะฮะว่าที่จริงแล้วเนี่ยชิลกำลังพัฒนาอาวุธอะไรหลาย ๆ อย่างเลย ฉากถัดมานะครับก็คือตอนที่นาตาชาเนี่ยไปคุยกับโลกิเกี่ยวข้องกับ Agent บาร์ตันหรือว่าฮอคอายนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะว่าตกลงเนี่ยสองคนนี้เขามีประวัติอะไรกันบ้างนะครับ น่าเสียดายนะที่ Marvel Cinematic Universe เนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปพูดถึงอะไรตรงส่วนนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกอยากรู้เรื่องราว background ของสองคนนี้มากๆเลย นาตาชานี่ก็เหมือนกับว่าใช้ ความสามารถในการเป็น spy ในการหลอกเอาข้อมูลจากโลกินะฮะว่าแผนของเขาเนี่ยคือกำลังพยายามจะปล่อย The Hulk นั่นเอง ซึ่งผมก็มองว่าเป็นแผนที่ดีนะ เพราะว่ายังไงใครก็คุม Hulk ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมพอถึงตรงจุดนี้เองนะครับ Agent บาร์ตันแล้วก็กลุ่มพรรคพวกเนี่ยก็เลยจัดการมาบุกเรือ Helicarrier นะฮะแล้วก็ในฉากนั้นเองนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้บรูซแบนเนอร์เนี่ยกลายเป็น The Hulk นั่นเอง แล้วก็เหมือนกับว่าอาละวาดทั้งเรือเลยตูมตามตูมตามนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็มีฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Black Widow กับ The Hulk Thor กับ The Hulk แล้วก็ในส่วนของ Iron Man แล้วก็กัปตันอเมริกานะครับที่กำลังพยายามซ่อมใบพัดอยู่อะไรอย่างนี้ ซึ่งทุกส่วนในตรงนี้นะผมรู้สึกว่าทำออกมาได้สนุกมากๆเลย และคือมันน่าสนใจทุกอันเนี่ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเออกำลังดูอันนี้สนุกสนุกอยู่แล้วตัดไปในส่วนที่ไม่สนุกนะครับ คืออันนี้เนี่ยทุกอย่างน่าสนใจเท่าเทียมกันก็เลยเหมือนกับว่า เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดดีอยากดูตรงนั้น แต่พอตัดมาปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยอันนี้ก็สนุกอ่ะอย่าเพิ่งตัดกลับไปอันนั้นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะหลังจากที่ The Hulk เนี่ยออกมาอาละวาดนะครับโลกิก็เหมือนกับว่ากำลังพยายามจะหลบหนีออกไปใช่ไหมซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับว่าฟิลโคสันเนี่ยจากการเอาปืนอะไรก็ไม่รู้นะมาเพื่อพยายามจะเอามายิงแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยโดนฆ่านะครับซึ่งก็ไม่ได้โดนฆ่าจริงๆหรอกนะเพราะว่าใน Agent of ชีลด์ ก็กลับมาซะดื้อๆเลย ซึ่งก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เหมือนกับว่าคนดูเนี่ยเริ่มไม่ค่อยไว้ใจมาเวลแล้วนะว่าถ้าเกิดมีตัวละครไหนตายเนี่ยจะตายจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งจากผลจากการกระทำทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่อย่างแรกนะฮะทำให้ซอเนี่ยร่วงลงไปที่พื้นนะครับเพราะว่าติดอยู่ในกรงฮอกเนี่ยก็แบบเหมือนกับว่าโดนปลิวไปไหนไม่รู้นะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็เรียกว่าเข้าโหมดดราม่ากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งในฉากถัดมานะครับเราก็เลยได้เห็นว่านิกฟิวรี่เนี่ยกำลังพยายามจะเหมือนกับพูดเพื่อจะบิวนะฮะเหมือนกับว่าพยายามจะใส่ไฟให้เหมือนกับทุกคนเนี่ยฮึดแล้วก็ออกไปสู้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีการเอาการ์ดอะไรของโคสันที่แบบเปื้อนเลือดมาโมด้วยใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับเป็นการโกหกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าทีมแบบนี้เนี่ยปกติมันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมมันเลยต้องเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่แบบว่ามี Impact ต่อจิตใจมากๆนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาฟอร์มเป็นทีมกันขึ้นมาได้อ๋อแล้วก็เกือบลืมบอกไปนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยฮอกอายกลับมาเป็นพวกดีแล้วนะครับ เพราะว่าโดนนาตาชาจับเอาหัวฟาดเหล็กนั่นเอง ซึ่งก็เลยเหมือนกับว่าได้คนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ ทีนี้เนี่ยทั้งทีมนี้นะครับก็เลยเดินทางไปที่นิวยอร์กเนาะ เพราะว่าเขารู้ไงว่าโลกิเนี่ยกำลังจะไปเปิดประตูมิติที่ตึก Stark Tower แล้วก็เลยเป็นการเริ่มต้นฉาก act ที่สามนะครับ ซึ่งยาวประมาณ สี่สิบ นาทีเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมก็มองว่าค่อนข้างยาวเลยสำหรับหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทีนี้นะครับคนที่ไปถึง Stark Tower คนแรกเนี่ยก็คือโทนี่สตาร์กนั่นเองนะฮะ และทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันระหว่างโทนี่กับโลกินะครับ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นการเถียงกันแบบตลกมากเลยนะ เพราะว่ามันเกรียนตามสไตล์โทนี่นั่นเองนะฮะ แล้วประโยคที่แบบว่าคลาสสิกมากเลยก็คือ I have an army, we have a Hulk แล้วหลังจากนั้นนะครับประตูมิติเนี่ยก็ได้รับการเปิดนะฮะ แล้วก็กองทัพชิทอรีเนี่ยก็เลยจัดการมาที่โลกนะครับ คือมากันยั้วเยี้ยเลย แล้วก็เป็นการเริ่มฉากแอคชั่นอลังการงานสร้างที่ทุกคนน่าจะชอบเหมือนกับผมนะ แต่ทีนี้เนี่ยในการต่อสู้ทั้งหมดนี้นะครับใน act ที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีหูฟังหรืออะไรนะ แต่ว่าสามารถติดต่อกันได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลย คือผมพยายามมองหลายรอบแล้วนะครับแบบพยายามจ้องที่หูแต่ละคนเลยนะ ผมก็ไม่เห็นแบบมันมี earpiece หรืออะไรเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่คือผมพยายามหาแล้วจริงๆนะมันไม่มีนะ ในฉากการต่อสู้ไคลแม็กซ์นี้นะครับผมมองว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นหนึ่งในฉากที่ทำออกมาได้ดีที่สุดของหนังซูเปอร์ฮีโร่เท่าที่มีมาเลยนะครับ คือการถ่ายภาพเนี่ยมันก็ถ่ายออกมาในมุมมองที่น่าสนใจนะครับ การตัดต่อเนี่ยก็ไม่ได้ฉึบฉับจนเกินไป แล้วที่สำคัญเนี่ย ซี จี ไอ เนียนมากๆเลยนะครับ คือดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรส่วนไหนเลยที่ดูแล้วรู้สึกว่าขัดใจนะ ซึ่งใน sequence ทั้งหมดเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันมี moment เจ๋งๆหลายอันเลยนะ ซึ่งผมก็จะเลือกมาบางอันนะครับที่ผมชอบมากๆ moment แรกเลยนะครับที่ผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากๆเนี่ยก็คือ tracking shot ที่เหมือนกับว่า Iron Man เนี่ยกำลังบินมาใช่ไหม แล้วก็มาหยุดที่หน้ากัปตันนะครับ แล้วกัปตันก็ใช้โล่ไปเหมือนกับว่าเป็นตัวสะท้อนเนาะ แล้วก็ Iron Man เนี่ยยิงไอ้ตัว repulsor ใส่โล่ หลังจากนั้นเนี่ย Iron man ก็เลยบินขึ้นตึกไปนะครับ แล้วก็ไปเจอกับฮอกอาย แล้วฮอกอายก็เหมือนกับว่ายิงธนูตุ้มตุ้มตุ้มหลังจากนั้นเนี่ยกล้องมันก็ตามลูกธนูของฮอกอายไปที่ซอกับฮอกนะครับ แล้วก็แบบกับว่าตุ้มตุ้มตุ้มอะไรเงี้ย คือช็อตนั้นเนี่ยผมมองว่าเจ๋งมากๆเลยนะ อันถัดไปนะครับก็คือตอนที่ฮอกเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในกลางเมืองนิวยอร์กนะฮะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แต๊ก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 มา แล้วก็แบบอยู่ดีๆเนี่ยก็เหมือนกับว่ากลายร่างกลายเป็นฮอกแล้วก็ต่อยไอ้ตัวที่มันเหมือนปลาปลาอะไรนั่นน่ะนะคือฉากนั้นเนี่ยถามว่ามัน make sense ไหมมันก็ไม่อะครับ แต่แบบมันโคตรเท่เลยนะ คือตอนนั้นแบบเฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งอะคือฮอกนี่เรียกว่าแบบโคตรแย่งซีนเลยนะครับฉากนั้น อันถัดมานะครับก็คือ Circle Shot ในตำนานนั่นเองนะครับ ก็คือตอนที่ตัวละครทั้ง หก ตัวของ The Avengers เนี่ยมายืนเป็นวงกลมนะฮะ แล้วกล้องเนี่ยมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ยผมมองว่าทุกคนต้องคิดเหมือนผมแหละว่ามันมันเป็นอะไรที่เจ๋งอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราไม่เคยคิดเลยไงว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะได้มาอยู่รวมกันในหนังเรื่องเดียวจริงๆอ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฉาก Puny God นั่นเองตอนที่ The Hulk เนี่ยไปจัดการแบบจับขาของโลกีมาแล้วก็ฟาดกับพื้นนั่นเองนะครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ยตอนอยู่ในโรงครั้งแรกที่ดูนะคือแบบขำกลิ้งกันทั้งโรงเลย ในช่วงท้ายของการต่อสู้นะครับทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็เหมือนกับว่ายิงนิวเคลียร์มาอีกแล้วนะฮะ คือหนังพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะอะไรเนี่ยรัฐบาลต้องยิงอะไรแบบนี้มาตลอดนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย Iron Man ก็เลยเหมือนกับว่าคิดได้นะฮะว่าเอาไอ้นิวเคลียร์เนี่ยไปจัดการในพวกที่ออกมาจากประตูมิติอะไรนี้ดีกว่า ก็เลยจัดการแบบเอาไอ้ nuke เนี่ยจัดการไประเบิดที่ฐานเลยนะครับ ส่วน Black Widow เนี่ยก็เหมือนกับว่าจัดการปิดประตูมิติโดยการใช้โลกิ scepter นั่นเองซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันง่ายไปนิดนึงเนาะ แต่แบบหนังแบบสไตล์นี้มันก็จบประมาณนี้อยู่แล้วแหละ ก็เลยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ พอหลังจากจบตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ กลุ่ม The Avengers เนี่ยก็เลยไปจับตัวโลกินะครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ยช็อตนี้นะครับดูดีๆนะ คือผมสังเกตแล้วเนี่ยผมเห็นชั ชัดๆเลยว่าหน้ากัปตันเนี่ยใสผิดปกตินะครับเพราะหลังจากจบเหตุการณ์การต่อสู้ทุกอย่างนะครับก็เหมือนกับว่ามีฉากที่เกี่ยวข้องกับการรายงานข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็ได้เห็น cameo ของสแตนลีแบบแวบๆนะครับคืออันนี้เนี่ยแบบนิดเดียวจริงๆ แล้วทีนี้นะครับจบเรื่องเนี่ยก็คือทุกคนก็แยกย้ายไปทางใครทางมันนะครับซอกับโลกีนี่ก็เหมือนกับว่าใช้เทสแรกในการกลับไปที่แอสการ์ดนะครับส่วนแต่ละคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองเนาะแล้วก็จบโดยสวัสดิภาพนะครับและก็แน่นอนครับจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ end credit นะฮะ อันแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะสำหรับแฟนการ์ตูนผมเชื่อว่าอย่างนั้น ก็คือตัวละครซานอสนั่นเองนะครับที่เราได้เห็นครั้งแรกเลยนะใน Marvel Cinematic Universe ตอนที่ผมดูในโรงเนี่ยผมยังไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ Marvel เท่าไหร่เงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้หน้าม่วงนี่มันใครวะ ส่วน end credit ที่สองนะครับตอนที่ดูในโรงเนี่ยผมไม่ได้ดูเพราะว่าผมลืมว่ามันจะมีอีกอันนึง ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็เป็นการที่แบบไอ้พวก The Avengers เนี่ยไปนั่งกินชัวร์มากันแบบหน้าเซ็งๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับ เท่าที่ผมตามข่าวช่วงนั้นเนี่ยไอ้ฉากนี้เนี่ยถ่ายทำกันก่อนหนังจะ premiere แค่ประมาณ สี่ห้า วันเท่านั้นเองนะแล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายปุ๊บเอามายัดใส่หนังเลย แล้วก็ออกฉายเลยประมาณนั้นนะครับ ครับผมแล้วนั่นก็คือความรู้สึกหลังชมของผมนะฮะของ The Avengers นั่นเอง ก็เรียกว่าคุยกันละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็เป็นการปิดซีรีส์การรีวิวหนัง Marvel อย่างสมบูรณ์นะฮะ ก่อนที่เราจะได้ไปเจอกับ Captain America Civil War อาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ คืออยากดูแย่แล้วเนี่ยสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็อีกเช่นเคยครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะฮะก็คือ Character Studio นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เนี่ยร้าน Character Studio นะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายเสื้อผ้าลิขสิทธิ์ของแท้เลยนะฮะของ Marvel DC Disney แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะได้เสื้อสวยๆ ที่ถูกลิขสิทธิ์แบบนี้ เพื่อจะเตรียมตัวไปดู Captain America Civil War นะฮะ ก็เชิญไปได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาแรคเตอร์สตูดิโอ ดอท คอม นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับที่ Character Studio Thailand ก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจนะครับ ก็เชิญกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราก็มาลุ้นรับเสื้อกัปตันอเมริกาสวยๆ แบบนี้นะฮะ หรือว่าดูรูปตัวนี้ก็ได้เนาะหนึ่งตัวนะครับสำหรับผู้โชคดีหนึ่งท่าน ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมสนุกเนี่ย ก็ทำตามกติกาดังต่อไปนี้นะครับ อย่างที่ หนึ่ง กด subscribe channel นี้นะครับ อย่างที่ สอง คอมเมนต์เกี่ยวกับหนังเรื่อง The Avengers ใน comment section ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่างที่ สาม นะฮะ แชร์วิดีโอนี้บน Facebook ของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำครบ สาม อย่างนี้แล้วก็ได้รับเลือกจากผมนะครับ ก็เชิญรับไปเลยฮะเสื้อสวยๆ แบบนี้จาก Character Studio เดี๋ยวจะส่งไปให้ถึงบ้านเลย ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือการประกาศผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วนั่นเอง ไปฟังกันเลย
โอเคครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะฮะ ก็คือการหาผู้โชคดีจากวิดีโอ Iron Man นั่นเองที่จะได้รับเสื้อสวยๆ จาก Character Studio ไปนะครับ ก็ใช้วิธีเดิมเลยก็คือการสุ่มนั่นเองนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ไป ผู้โชคดีนะครับก็คือคุณอารันพิชัยชานรงค์นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางคอมเมนต์นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ทีนี้เรามาคุยกันในส่วนของรีวิว Captain America Civil War ดีกว่า หลายๆคนอาจจะถามนะครับว่ารีวิวของผมจะออกเมื่อไหร่สำหรับที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะเข้าวันแรกวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จองตั๋วไปเรียบร้อยแล้วก็จะไปดูวันแรกเลยนะครับ แล้วก็จะพยายามปั่นทุกอย่างให้เสร็จภายในคืนนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะเนี่ยตัวรีวิวนะครับน่าจะออกภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมกลับมาดูด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย Character Studio จะแจกเสื้อด้วยนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยจะมากกว่า หนึ่ง ตัวนะ น่าจะหลายตัวเลยแหละ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกที ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมกลับมาชมกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย